สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมและ FC จากทางบ้านนะครับ วันนี้ผมมีงานวาดภาพการ์ตูนล้อเลียน แต่ว่าความน่าสนใจวันนี้ ผมจะมาวาด พื้นหลังให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้วาดก็คือเมาส์ปากกานะครับ พื้นหลังภาพนี้ที่ลูกค้าขอมานั่นก็คือภาพทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวาดภาพทะเล จากภาพนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่มีต้นแบบนะภาพทะเลเนี่ยผมวาดเลยแล้วกันนะนี่ผมวาดไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท้องทะเลนะครับ มีตัวท้องทะเล ผมไม่ต้องร่างภาพเลยนะครับ นี่ผมวาดเข้าไปได้เลยอย่างนี้ วาดคลื่นทะเลหน่อย ไม่ได้วาดละเอียดมากนะครับ เพราะว่ามันยังไงมันก็ยังคงเป็นภาพการ์ตูนเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ทะเลก็ต้องมีภูเขาหน่อยเติมภูเขาเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็เติมก้อนเมฆหน่อย นี่นะครับ ก้อนเมฆผมชอบวาดให้มันเป็นแบบ เหมือนพุ่งมาพุ่งกระจายออกมาจากตรงกลางครับ นี่ครับ ขั้นตอนการวาดของผมนี่ก็คือวาดไปก่อนเลยนะ จะวาดทับมันก็ไม่เป็นไรนะ จะวาดทับแบบ วาดทับ ภาพตัวละครของเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เติมความเป็นทะเลด้วยการใส่ปลาดาวหน่อยนะครับ ปลาดาวเกยตื้น หอยนะครับ ผมคิดว่าเติมหอยหน่อย ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นทะเลแล้วนะ เห็นไหม วาดไม่ยากนะครับ อย่างนี้ แล้วที่มันทับอยู่ยังไงก็ลบออก นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ จะได้ดูเห็นชัดๆ แล้วผมก็มานั่งไล่ลบเอา อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าทักมานะครับ มานั่งไล่ลบเอาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจจะจ้างผมวาดภาพนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ ค่อนข้างช็อตอยู่เหมือนกันนะครับ ผมมีรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดการติดต่อก็ใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลบไป ตรงที่เป็นส่วนเกินไปนะครับ คอนเซปต์ภาพนี้น่าจะเป็นผู้ ใส่ชุดจีนกันนะครับ ใส่ชุดจีน กี่เพ้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ พี่ผู้ชายนี่เขาจะขอเป็น ปั่นจักรยานนะครับ ไม่ต้องหาความสมเหตุสมผลนะครับ ภาพนี้ คือไม่มีอยู่แล้ว ภาพการ์ตูนนะ เราอยากได้เป็นภาพอะไรเราก็ บอกได้หมดเลยนะครับ วาดได้หมด นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสีดำก็จะได้ภาพลายเส้นแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ ถ้าลูกค้า confirm เดี๋ยวผมก็จะลงสีนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าวันนี้มา สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ มาคุยกัน นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้างานนี้โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำ ต่อยาวๆแล้วนะครับ วันนี้ก็มาวาด ตัวที่เป็นฉากหลังลายเส้นให้ดูก่อนนะครับ ทะเลนี่ถือว่าไม่ยากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีฉากหลังยากๆอันไหนเดี๋ยวจะมา วาดให้ดูนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ